อ้าวหมดเลย
ใช่
แสดงว่ามันกินน้ำมันเหมือนกันนะเนี่ยผมได้ติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะ เปิด เปิดไฟแล้ว
เข้าบ้านแล้ว เฮ้ยน้องกรีด อ้าวลืมอืมหมึกหมด
เอา เรามี engine เยอะเอามาใส่เพิ่มดีกว่า
ตอนนี้กับดักเต็มบ้านละ
ใช่น่าจะเพียงพอ
น้องโดรนมานี่เรางั้นผมปิดประตูไปเลยนะ
ได้ไปเลย
ปิดประตูแล้วผมเปิดสวิตช์ อันนี้เข้าให้ เอ่อผมยังไม่ได้เปิดตัวกับดักอื่นๆนะครับ
ได้ไม่เปิดก็ได้
เดี๋ยวผมไปเปิดตัวกับดักข้างบน ผมได้เปิดกับดักข้างบนเรียบร้อย
เอิ่ม
อ๋อคุณเปียวเติมน้ำมันแล้ว engine เต็ม max ปืน ลูกพร้อม snipe พร้อม rocket launcher
Rocket Launcher ด้วยฮะ
rocket launcher พร้อม แต่คนใช้ไม่ค่อยพร้อม
คนใช้ไม่พร้อมนั่นนะ
แล้วก็ยังไม่เคยลองใช้ไอ้แล้วก็ผักยังไม่ได้เก็บผักเข้าตู้โอ้ ว่าตัวโคตรหนักเลย
ทำไมนะ
ดวน
รีบก่อนทันทันอยู่ทันอยู่
เก็บผักเก็บผักเก็บผัก
ทันอยู่ทันอยู่
ทำสวนทำฟาร์มเพลิดเพลินโอ้โอ้ติด วัตถุดิบจากฟาร์ม
ไม่ต้องอ่า ตรงนี้กับตอนนี้กับดักไม่ไม่ต้องเดินผ่านแล้วนะเพราะว่าผมเปิดสวิตช์หมดแล้ว
สวิตช์
ก็ตรงนี้ไม่
ได้เปิดแล้ว
ไม่ต้องรีบก็ได้รอเวลา อันนี้รอเวลาเอ้ยกดผิด
แค่นี้ก็รอเวลา
น้องโดรน
เหลืออีกเมนู
เอ๊ะ
เฮ้ย
อ๋อมอด
มันจะมาแล้วผม พร้อมผมได้เตรียมตัว
ฝากฝากด้วยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมมอดก่อน
เอาละเอาแล้ว มาด้านหน้ามาตามเสียงวิทยุเลยครับ โอ้โหเพียบ
ไม่เป็นไรเพิ่งออกมา
แล้วก็มีตัวที่เข้ามาตายในบ้านเฮ้ย ไอตัวนี้มัน โอ้โห
กินยารีคอฟก่อน
ฉันวางแนวกับดักพร้อมมากบอกเลย อ๋อผมลืมเตรียมระเบิด แต่ไม่เป็นไร โอ้โห
ลองดูเลย
ตำต้อมเขาให้
ทางนี้ไม่มีเลย
โอ้ ใบพัดของฉันฉันจะซ่อมนายเดี๋ยวนี้เอ้าเลือดลดแค่หนึ่งเองโอ้ลูกพ่อ
อ๋อว่าทำไมมันไม่ยิงโดน
โอ้โห กระสุนพวกเจ้าเหรอ ไหนๆละอยากลองอ่ะ โอ้ยเชี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Rocket Launcher
โอ้โห คิดให้ดีก่อนยิง
นกนกนก
โอ้ยนกอื้อหือ อื้อหือ
นก โอเค
มันรุนแรงจริงเชียง Rocket Launcher เฮ้ยเจ้าแปลกๆนะ เอส เอ็ม จี Auto ลูกมอด ไม่เป็นไรลูกพ่อเติม
เติม เอ๊ะตรงนั้นมันมี อ๋อ อาร์ พี จี นี่นะ
อ๋อครับมีผมยิง Rocket Launcher ก็หน่อย ไม่เอาไม่ไม่ฉุกเฉินไม่ยิงนะ อันตรายกว่าลูกเกี้ยงอีกน้อยหนาน้อยหนาแบบนั่นไปเลย
อันตรายเกิน
เฮ้ยมันมันขึ้นมาได้
ต่อตัวขึ้นมา
ครับ โอ้ยกระตุกกระตุก เวลา เอส เอ็ม จี ลูกหมดแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย frame rate ตกขยับนิดเดี๋ยวล่วงขยับหน่อยล่วงนิด
เนี่ย
เลิกก่อตัวกันได้แล้วโว้ยพวกแกเป็นเจลิกเดอร์หรือไง
อ่ะแล้วตรงนั้นมันอะไรนะอ๋อ ก่อน
เอ้ยโอ้โหคุณเปรี้ยวบ้านแตก มันเยอะจัดผมลืมซ่อม
ต้นไม้แตก อ๋อไม่เป็นไรมันเข้าได้เหรอ
เข้าได้ครับมันเป็นไอที่เป็นสามสาม
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซ่อมเดี๋ยวเราค่อยซ่อมใหม่ อ๋อมันขึ้นบันไดข้างล่างมันขึ้นบันได
โอ้โห
อ๋อผมไปแล้วผมตั้งงี้ดีกว่าอ่ะ
ครับ เอ้ยกดผิด
ถ้ามันยิงอยู่นะ ไป ตรงนี้น่าจะแคมป์ไหวอยู่น่าจะแคมป์ให้ได้อยู่
จริง โอ้ยยังวางไม่ได้
แป๊บหนึ่งนะ
กลายเป็นแถวนี้เป็นจุดที่ซอมบี้สปอนเยอะมาก
อ๋อ เอามาหลังไม่กล้ายิง
อ๋อได้ครับ โอ้ยผมกระตุก
เหมือนกัน มันเริ่มมาเยอะ
จริง โอ้จะวางซ่อมไงเดี๋ยวเนี่ย
นก
โอ้โห นี่ตีแบบ frame rate ยี่สิบ เออ
แต่ไปดีกว่าไปยิงโดนเพื่อน โอ้ยิงโดนเพื่อนกู ปืนแล้วก็แข็งแรงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ่อมสู้ซ่อมสู้
โดนปะน่ะ
ยังได้อยู่ครับ ไม่ไม่โดนไม่โดน ไอ้พวกนี้มาจากทาง อย่าบอกนะบ้านแตกอีกฝั่ง
น่าจะน่าจะเกิดสปอนในบ้านมากกว่า
โอ้ยดีนะผมมาเสริมหนามในบ้าน ตรงนี้พอดีเลย
นั่นแหละถ้าได้แนวนี้ดีก็ ดินไปว่าการแตก
อือหือ
เฮ้ยตัวระเบิดเกิดในบ้านออฟ
โอ้โห
ข้างล่างข้างล่างเห็นปะ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
โอ้เห็นแล้วเราจะทำไงกับมันดีอะ
ตายแล้ว
ตายแล้วใช่ไหมครับสวย โอ้ยไอ้ ที่อ้วน
ตายแล้ว
โอ้โหเพียบเลยอ่ะ
ทำไมมันยิงผมวะ อะไรมันยิงใส่อ๋อโดนพิษ
อ๋อ
อ้าวเฮ้ย ออฟ ในบ้าน
โอ้โห ช่วยด้วยบ้านทัวร์ลง เอาน้องโดนลูกพ่อพ่อซ่อมลูกแป๊บ คุณเปรี้ยวตัวระเบิด มันเข้าไปในรถ ชิบหายละทัวร์ลงบ้านละ
มองไม่ได้
ยื้อคุณเปรี้ยวเพียบเลยงั้นผมหลบ
ไม่ได้
ผมหลบให้
วิ่งก่อนวิ่งวิ่งไปตรงนี้ก็ได้
โอ้ผมต้องซ่อมปืน
เข้า
ให้มัน ใส่ มันมีตัวทหารเข้าไปในบ้านนะคุณเปรี้ยว
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้ว
ตรงนี้
ผมว่ามันน่าจะมีปัญหาละไอ้บางตัว ไอ้เนี่ย ไม่ทำงาน
อาจจะเป็นไปได้
หวังว่ามันคงไม่ระเบิดรถมอเตอร์ไซค์ผม
ให้ผมจะเข้าไปนะ
ไม่อยู่แล้วเอาไม่ไหวแล้ว
โอเค
ไม่ เราจะต้องไม่อวสานแบบนี้
เอาทะเลช่วยยิง
ผมว่า generator น่าจะไปบางตัว โอ้ยชิบหาย ความตายกำลังจะมาเยือนเมื่อคุณ โอ้ยน้องโดนมาเร็วๆน้องโดนน้องโดนอยู่ไหนวะ
ทำไม
น้องโดนเข้าให้ถูกดิวะเข้าไม่ถูกงั้นไปหาทางเข้าเองเลย เอ๊ะมันก็ยังใช้ได้สงสัยสายไฟขาดบางจุด
ใช่ตัวระเบิดอีกแล้ว
อ๋อสายไฟขาดจริงด้วย
อ้าวชิบหายโดนระเบิด
โอ้ ย
โดนแทรก
โอ้โหพี่เขียว อ้าวเองก็ยังไม่ตายหรอกเหรอ
ตัวตักกระจก
โอ้ยกินยาผิดยาถูกไปหมดแล้วเนี่ย ผมกดกระโดดไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยไอตัวระเบิด ไอหัวใจแดงชิบหายแล้ว โอ้โหกำแพงเราแข็งแกร่ง
แตก
เหมือนผมยิงเราไปโดนหัวใจมัน แต่ยิงมันตายไปแล้ว
โอ้ตัวระเบิด
มันมาอีกแล้ว
ฝากด้วยตรงนี้มองไม่เห็น ระวังในบ้านนะในบ้านเยอะมากเลยอะ
ในบ้านเยอะเลยครับ โอ้โหทุกอย่างที่ได้เตรียมมา
ตรงนั้นขายคุณออฟใช่ไหม
เออว้าวใช่อ้าวแย่แล้ว ชิบหายผมตายแน่ๆผมลงหลุม
เวรกรรม
ใช้วิชาไมค์ครับแป๊บ ไอ้อย่าเพิ่งมาสิวะนี่มัน ดวงซวยโคตรโคตร เอาวะลงมาลงมาหาหนาม ลง เฮ้ยมึงมายังไง
เอ้า ยิงฮอไปบานเลยอะ
ยินดีที่ได้ร่วมรบครับผม
เฮ้ยมันตาย
มึงยังไม่ตายไอ้มันตัวใหม่นี่วะ ฝากบอกด้วยว่าผมได้ทำดีที่สุดแล้ว <laughs>
ใช่
แล้วผมมองอะไรไม่ถนัดเลย โดนคิวกูสิโว้ยต้องโดน
ยาหมดเปล่า
เออ
ยาหมดหรือเปล่า
ไอ้นิดฮิว เออวันวันนี้เต็มตัวดีแต่มันก็มาดีแต่ยังดีไม่พอสำหรับ
ยังไม่พอครับ
ทำไมมันแปลกๆโอ้บ้านแตกบ้านเป็นรู
ตรงไหนอะ
ในห้องนอนผมเลยครับ กระตุกแบบกระตุกพลาด
อันนี้คือฮอจะเจอ แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่
ครับ นี่เราสามารถต้านทานตัวระเบิดได้อยู่เหมือนกัน อะไรเนี่ยพี่ บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรก็มารูปแบบของซอมบี้ในเกม
นั่นสินะ
พี่เจ๋งแม่งโคตรคุ้มข้าง โอ้โหเลือดออก บิ๊กมัมเหรอ ห้ามเลือดแป๊บ เรียบร้อยกระสุนเกลี้ยง
สุดอะไรเกี้ยง
เจ็ดจุดหกสอง ครับ
เลยเหรอ
ช่วยด้วยออโต้ อ้อยโดนไฟช็อต
ระเบิดตาย
ออโต้ทะเลช่วยยิงทีดิวะ จุดฟังมาเพื่อแกยิงพวกมัน
สุดหมดหรือเปล่า
อ๋อมันยิงตัวอื่นอยู่ครับ
อ๋อ อีกแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่มีกระสุนจะสู้มัน แล้วผมก็โดดไปผิดทาง
ได้อยู่
มันช่าง
ไปค้าก่อนก็ได้นะค้าไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง
มันช่างฝันร้าย
ต้องใช้ระเบิดขว้างไปก่อน โอ้สุกเลย
เจ็ดจุดหกสอง เก้าสิบห้านัดสุดท้าย
โอ้ยทำไมมันกระตุกเช่นนี้ ไปหาที่ตรงนี้มากันเดี๋ยว หันไม่ได้เลย โอเคได้แล้ว
น้องโดน โอ้โหไอ้ซอมบี้ทหารมันลงหลุมเพาะไปแล้ว ห่วงซ่อมก่อน เฮ้ยคุณเปรี้ยวตัวระเบิด
ได้กันแล้ว
สองตัว
หนึ่งหนึ่งตัวตายละ
<laughs> มีคนจะขึ้นคอปเตอร์หนีไปแล้ว
โอเคหัวแตก Reloading
ซ่อมกันเลยเสาค้ำยันเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวโดนผมลงไปอยู่นี้
อ่ะ มันอะไรกันเนี่ย
บ้านตรงไหนแตก
เออผมอุดไปแล้ว ตรงด้าน ข้างครับ อุดแล้วก็อัปเกรดอย่างรวดเร็ว
โอเค ความเสียหาย
เยอะมาก
เปิดเปิดปิด อ่าแล้วก็ ปิดตัวนี้ โอเค
ซ่อมประตู ซ่อม ซ่อม
แหม่โดนฮิวนี่มันดีจริง
<laughs> มันช่วยให้ผมรอดตายได้หลายรอบ
ๆเอาโดน เอาโดนเอาโดนไว้ฮิวดีกว่าเว้ย ไม่เอาไว้ใส่ของ <chuckles> เกลียด
อ๋อ
ของเอาไว้บริหารแล้วกัน แล้วแต่งานนะถ้าเกิดงานนี้ก็ เอาเป็นเป็น medic ใส่
ครับ
เช่นเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ใส่
ของเต็มฉีดสเตียรอยด์ดีกว่า ใช้กรรมอีกแล้วโอ้ย
เอาไป ไปกลับเมื่อกี้
ใช่ครับ ยังไม่หมดอีกเหรอ
อะไรวะเนี่ย
อือหือ
นะอ่ะมีตู้มีตามยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด พอแล้ว เราช้ำ ดีนะผม มาแต่งหนามในบ้านเพิ่ม อือหือ
อีกที
จุกจุก วอลดอไปละหนึ่ง
เอาดอแตกเหรอ
ครับ แล้วซอมบี้มันเป็นอะไรเนี่ย บันไดสองขั้นนี้มาหายทุกอาทิตย์
หายทุก
หายทุกอาทิตย์
หายทุกครั้งเลย
โอ้โห สายไฟพัง
ใช่
มิน่าพอสายไฟขาดเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวซ่อม
ตัวกระจายไฟหายไปละ ตัวหนึ่ง
เลย
ค่อยซ่อมค่อยซ่อมไป
อาหาร
โอ้โห
กาแฟอีกแก้ว
แต่ว่าแนวนี้เราป้องกันเอา พอได้อยู่ครับ
ไหวพอไหว แย่
เราเจอตัวระเบิดเยอะมากรอบนี้ แต่ความเสียหายแค่นี้
ใช่พอได้ ถือว่าคุ้ม
ถือว่าผ่านไปอีกหนึ่งวัน
วันแห่งความเลวร้ายเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ้าวชิบหาย ประตูเปิดไม่ได้อ้าวสะพานแหก
อ๋อ เออ จริงด้วย ผมก็ว่ามันเหมือนมีอะไรหายไป เราต้องซ่อมอะไรบ้างวะเนี่ย
แล้วสายไฟมัน สายไฟมันหายอ่ะ
เราต้องซ่อมอะไรบ้างเราต้องทำอะไรกันบ้างดี
เออไม่เป็นไร
<laughs>
เดี๋ยวอันนี้มันสวิตช์ข้างนอก แล้วเดินไฟกัน
อืม
เอาละ มาตรการแล้วก็เอารีเลย์ติดตัวไว้ก่อน น่าต้องใช้โอเค
อ๋อ ตอนนี้สายไฟพังก็เปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้นะครับ
เออฝั่งนี้ประตูพังนะฝั่งฝั่งทิศเหนือบ้านเรา
อ๋อ
ประตูพังเอาเป็นไฟวอลไฟฟ้าเลยก็ได้
ได้ครับ เดี๋ยวทยอยซ่อม
ใช่อัปเกรดบ้าน
ซ่อมแซมขนาดใหญ่ อ้าว อ๋อ เราก็ออกได้อยู่ดี <laughs> ซอมบี้ได้ทำประตูไว้แล้ว
เออโอ้โห
อือหือ
โอเค อันนี้แล้วกันติดตรงนี้
นั่งต้องนั่งคิดเลย <laughs> เอาละ เก็บของก่อน แค่กล่องดัมของ
อ่าโอเค
อย่างน้อยเรายังบ้านยังอยู่